1 นาทีมีคำตอบกับศาลรัฐธรรมนูญ พวกเราได้รับความเสียหายจากการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ จะขอความเป็นธรรมจากศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมครับ ได้สิครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ได้บัญญัติรับรองไว้ในมาตรา 51 ให้สิทธิแก่ประชาชนหรือชุมชน ในการติดตามเร่งรัดให้รัฐดำเนินการ ตลอดจนมีสิทธิฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐ โดยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2561 มาตรา 45 ได้กำหนดรายละเอียด หลักเกณฑ์ และวิธีการไว้ว่า บุคคลหรือชุมชน ซึ่งได้รับความเสียหายจากการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ หรือการปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องครบถ้วน หรือล่าช้าเกินสมควร สามารถยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยได้ ศาลรัฐธรรมนูญ